จุดนี้เป็นจุดที่แจกของครับผม จุดที่ 1 ครับผม ความเดือดร้อนของ
มาเลย มาเลย
ชาวบ้านเนาะครับผม
ครับ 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 ไปซอย ผมเข้าใจอยู่ครับ ถ้าเป็น ครับ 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 เข้าใจครับ ถ้าบ่ผู้นำบ่มาประสานงาน เฮาก็บ่ฮู้เด้ แม่นบ่ ครับผม มาพูดเลย ไปพูดเลย เดี๋ยวเฮาถ่ายวิดีโอ รถ ไปพูดเลย
ผู้หญิงที่เว้ากับผมนะครับ ครับ ทีมงานนี่ครับผม ลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยครับพี่น้อง ครับผม ตอนสุดท้ายนะครับ เพิ่นเลย หมู่เพิ่นเลยว่าลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้เนี่ย ผมเพิ่งจะรู้นะครับ ว่าลาวเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ขอบคุณที่ลาวประสานงานให้ครับผม
เอาทีนี้ เอาเนี่ยขึ้นรถนี่เลย
อันนี้ไปบ้านไหน
เพราะว่าเพิ่นว่าจะไปหาคนผู้ประสบภัยครับ ครับผม ครับ ครับ โอเคครับ ครับผม ครับ ครับผม โอ้ ผู้ใหญ่บ้านเลยบ่ครับ นี่ครับ